ด่วนจังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนหนักกระจายเพิ่มขึ้นและอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 25-30 มิถุนายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ 25 มิถุนายนครับ มาติดตามข่าวสารสภาพอากาศกันต่อครับ อย่างที่บอกไปในช่วง 2-3 วันก่อนนะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ 25 มิถุนายน มรสุมนั้นจะกลับมาแรงเต็มที่นะครับ ลากยาวถึงช่วงวันที่ 27 มิถุนายนนี้ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับก็พบว่าในวันนี้ครับ 25-27 มิถุนายน ประเทศไทยตอนบนนะครับเตรียมตัวรับมือกับฝนที่กลับมาชุกขึ้นนะครับแล้วก็ตกหนักในหลายพื้นที่อาจมีฝนสะสมได้ครับแล้วก็มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากมรสุมกำลังแรงแผงฤทธิ์ขึ้นนะครับ และการตกกระจายของฝนก็ค่อนข้างมากนะครับในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึง 27 นะครับย้ำนะครับว่าในช่วง 3 วันนี้ก็ถือว่าเป็น 3 วันอันตรายที่มีฝนชุกครับ และก็หลังจากนั้นครับ 28 จนถึงช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนสะสมได้ ถึงแม้ว่ามรสุมกำลังแรงจะแผลงฤทธิ์ถึงแค่วันที่ 27 นะครับ แต่ในช่วงหลังจากนั้นไปโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนกรกฎาคมจะมีกลุ่มฝนใหญ่นะครับทางด้านประเทศเมียนมานะครับส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือของไทยรวมถึงบริเวณภาคอีสาน ได้รับผลกระทบหนักๆไปด้วยครับ และก็ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับก็พบสัญญาณว่ามีฝนชุกในหลายพื้นที่ แต่กลับกันนะครับอีกหลายพื้นที่นั้นก็จะเจอกับสภาวะแห้งแล้งสภาวะของฝนทิ้งช่วงอีกแล้วครับ ส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องติดตามข้อมูลต่อไปครับเพราะว่าข้อมูลมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากก็น้อยจากนี้ครับอันนี้ก็คือข้อมูลเป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เตรียมตัวรับมือกันต่อไปครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนครับ จากวันนี้ไปครับ 25 ถึง 27 มิถุนายนประเทศไทยนะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะครับทางด้านภาคอีสาน เน้นตอนบนและก็ทางด้านภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ทั้งนี้นะครับก็เนื่องมาจากแนวร่องมรสุมนั้นพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคอีสานประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ หลังจากนั้นครับในช่วง 28-30 มิถุนายนครับประเทศไทยจะมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน เน้นทางด้านตอนบนนะครับ เนื่องมาจากแนวร่องมรสุมนั้นจะเลื่อนกลับขึ้นไปพาดผ่านอยู่บริเวณเมียนมาตอนบนลาวตอนบนนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยและก็บริเวณอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงครับ โดยทะเลอันดามันตอนบนครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า2เมตรครับ ดังนั้นข้อควรระวังครับในช่วง3วันนี้ครับ 25-27 ประเทศไทยนั้นจะมีฝนกลับมาเพิ่มนะครับหลายพื้นที่เป็นฝนตกหนัก ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวรับมือครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 25 มิถุนายนครับอย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มรสุมนั้นจะกลับมาแผงฤทธิ์แรงขึ้นนะครับส่งผลทำให้ทั่วไทยนะครับวันนี้มีฝนเพิ่มขึ้นโดยสี่ภาคตอนบนครับวันนี้ก็เตรียมตัวรับมือหนักในหลายพื้นที่นะครับส่วนบริเวณภาคใต้เน้นบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกแล้วก็ตะวันบนของภาคนะครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ60-70 ของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางน่านแพร่ ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับ ทางด้านจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญ ชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ ส่วนทางด้านจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ปริมาณฝนแบบชุกๆหนักๆจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็มีโอกาสลุ้นฝนได้นะครับอยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคตั้งแต่ทางด้านจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 30-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ค่อนข้างมากครับอยู่ที่ 70-80 ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทั่วทั้งภูมิภาคตั้งแต่ทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี สระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ 30-40 ของพื้นที่ อาจเจอฝนชุกบางแห่งนะครับตั้งแต่ทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับในวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ60-70 ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งครับทางด้านจังหวัดระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตครับ อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับสำหรับฝนนะครับในวันนี้ก็เน้นมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ